ว้า โอ้ย โอ้ยโอ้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 ยปวดก้น ให้ตายเถอะ โอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้หายไปแล้ว งงมาก ที่นี่คือที่ไหน ใช่ที่รักหรือเปล่า ทุกคนที่นี่คือที่ไหนน่ะ ไม่รู้หรอกเหรอ โอ้ยวันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนคุยคนเดียวเลยเหนื่อยนะเนี่ย เข้าใจไหม ไม่รู้ว่านี่วันนี้จะมีอะไรออกมา หรือจะมีอะไรไปไปมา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 ไปไปใช้ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ตรงนั้น เหมือนว่าจะเห็นอะไรสักอย่าง หนี โอ้ โอ้นั่นมันน้องหมานี่ โอ้มีน้องหมามาอยู่ในเขาวงกตด้วย เออน้องหมา วันนี้จะไม่เหงาแล้วนี่แบบนี้น่ะเออไปไหนน่ะไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปไหนน่ะเราต้องตามสำรวจน้องหมานะครับวันนี้น้องหมาจะพาเราไปไหนเออเล่นกับบันนี่เหรอเฮ้ย สุดยอดไปเลยน่ะเอ้ยเย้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  เย้ จิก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 
โอ้
โอ้ ใครหล่นมาเอ้าชายเกิล
เออเธอเล่นกับหมาอยู่เหรอ
บันนี่อยู่กับน้องหมาแหละ
เอาว่าแต่เป็นปีศาจหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ บันนี่เล่นสนุกมากเลยนะตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เอาฉันชอบหมามากเลยนะ
ไป ไปเอ้ย
เอ้ยมันกัดใช้กับปะเนี่ยเอาไม่ได้กัดนี่นะ <laughs>
จิ้วจิ้วจิ้วไปไปไป
เอาน่ารักนะ ทุกคนใครชอบหมาบ้าง
มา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 เอ้มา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 เอ
เวิลนี่มันดี้ดมากเลยแฮะโอ้ใครเลี้ยงหมาบ้างน่ะ โอ้ บันนี่นี่หมาของเธอหรือเปล่า
ไม่รู้หมาใครน่ะมันอยู่ในหอคอยนี้มาสักพักแล้วแหละ
โอ้ เฮ้ยน่ารักจังนะนี่มันหมาไซบีเรียน
ไซบีเรียนฮัสกี้
ฮะไซบีเรียนฮัสกี้โอ้หมาชอบเล่นน้ำด้วยเอาดำน้ำ
เออตัวอะไรมาน่ะ
โอ้โอ้อะไรขึ้นมาจากน้ำน่ะนี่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 อ้าย
นี่ไงโอ้ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันไวมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเฮ้ยหมา
โอ้จัดการมันจัดการมัน
งาบมันงาบมันกัดมัน โอ้ โอ้บันนี่ฉันดูแล้วน้องหมาหนีน่ะฉันเกิดใหม่แล้วฉันเกิดใหม่แล้ว
โอ้
โอ้โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยฉันจัดการมันได้แล้วโอ้น้องหมา
คือตัวอะไรน่ะ
โอ้ เฮ้ย นี่มันเฮ้ยตัวอะไรน่ะ
เอ้ยมันคือเจ้าปรสิตนี่ชายเกิลเฮ้ย
โอ้
หายไปไหนละ
เมื่อกี้มันขึ้นมาจากน้ำแฮะ
โอ้วะ ใช่
ว่าแต่น้องหมาแล้วโดนกัดหรือเปล่าอยู่ไหนแล้ววะ เอาหมาหาย
โอ้หมาหายจริงด้วย
เอ๊ะ หมาหายล้อมคอกได้ไหม
โอ้มันออกมาจากน้ำเพิ่มน่ะ
โอ้ เว
ว้ายว้าย้ว้าย
ย
อุ้ย
โอ้ มันลงไปใน
นี่แน่
เขาวงกต โอ้
นี่
อี โอ้ยมันโดนพิษยาสลบเธอน่ะนี่ เป็นปรสิตน่าเกลียดน่ากลัวคือ ถ้าใครมีหมามีแมวนะอย่าให้ปรสิตพวกนี้อยู่ใกล้เลยน่ะ
โอ้น้องหมาอยู่นี่นะชายเกิล
โอ้มันฉลาดมากเลยมันหนีเจ้าพวกนั้น เออ มันพาเราไปไหนในข้างใต้น่ะมันนี่เราต้องตามหมาฉลาดอ่ะ
โอ้ เอ๊ะ
ตาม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 
ไปไหนนะ โอ
ตามตามตาม้ตามตาม
มันจะไล่น้องหมาชายเกิล
ตามตาม
ว่ามันเขมือบน้องหมานี่แน่ยิงไม่ทัน
ช่วยช่วย วู้ เขมือบยัง
นี่แน่
บันนี่ใช้ยิงมันได้โอ้
ใช่ใช่ชายเกิลโชคดีนะเนี่ย
save ชีวิตเจ้าหมาตัวนั้น
โอ้ยแล้ววุ่นวายมากเลยน่ะ
ว้า
โอ้อะไรน่ะ
ยเย้
ว้าย
ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่
ว้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะมันนี่มองอะไรไม่เห็นเลย ว้าย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ชุบชุบชุบ อุ๊ปส์ ใช่ไหมก็ว่าชิคก็เห็นอะไร เฮ้ยข้างบนนั้นมีปรสิตอยู่อีกตัวหนึ่งพยายามซุ่มอยู่มันมีแขนเหมือนคนเลยแฮะฉันก็ต้องจัดการมันฉันก็เห็นบันนี่ใช้ นี่ธนูอาบยาพิษลูกดอกอาบยาพิษ นี่เล็งไว้แล้ว ตรงเพลง อุ๊บ ดีนะชัยก็จัดการมันได้ก่อนนะไอ้เจ้าปรสิตนี่แน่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 
นี่แน่นี่แน่เอาด้วยเอาด้วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
อุ้ย
โอ้เจ้าหมามันออกมานี่เว้ย
เว้ย
เว้ยชายเกิล
เย้
เว้ยเอาอีกแล้ว
เอาตายแล้ว
แล้วก็รู้ว่ามันออกแล้วทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นล่ะ
เอา
ว้าย
โอ้โอ้
กระโดดหนีแบบกระต่าย
โอ้โอ้โอ้ ว้าว
ว้าวจะโดนตะครุบอีกแล้ว
เฮ้ย
กระโดดหนีแบบกระต่าย ว้า
ชบ เกิดใหม่ละ โอ้เย้ย หนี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 เฮ้ยฉันก็ว่า ขอตามหนีไปฝั่งโน้นก่อน
ว้าว มันเดินได้ทุกพื้นที่เลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมหมามันถึงวิ่งได้ไวอย่างนี้น่ะ
ใช่ก็ว่าเย้ยเป็นพิษจากปรสิตหรือเปล่า
ลงน้ำลงน้ำขึ้นมาตรง
เฮ้ยมันลงน้ำไปด้วยมันลงน้ำไปด้วยเอา
เอาอีกแล้วใช้ก็จะโดนเขมือบอีกแล้วน่ะ
ลงน้ำไปด้วยที่ไหนอะมันมาหาฉัน
นี่ไง
เพิ่ม
ว้าวมันขึ้นมาเกาะแก่งอีกแล้วน่ะ
โอ้เอ้ามันผุบผุบโผล่กับเธอน่ะ ฉันว่าเราหนีไปหอคอยก่อนดีกว่าบันนี่ ชื่อเพิ่ม หนีไปหอคอยไปหอคอยไปหอคอย
ว้ายชายก็อย่ากกรีดสิโอ้ยเกือบไปแล้ว
ไปหอคอยไปหอคอย เฮ้ย หอคอยเท่านั้นที่จะพาเรารอด เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย มันไปไหนแล้วไม่รู้น่ะแต่รอบนี้ฉันก็เกิดใหม่ บน เขาวงกตเลยน่ะเอ๊ะในเขาวงกตรอบนี้ถ้ามันเอ๊ะอาจจะเพราะว่าชายก็วิ่งอยู่ข้างล่างมันเลยไม่เห็นชายเกิลน่ะเอ๊ะงั้นรีบไปหอคอยเลยทางเดียวที่จะพาเรารอดนะจุดนี้เอ๊ะเจ้าหมาตัวนี้มันแบบว่า โหดมากเลยแฮะเร็วมากไรมากปราดเปรียวสุดเลยสุด ขึ้นมาถึงหอคอยแล้วจนได้ เอ๋ หายไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยอยู่ในนี้ โอ้ เฮ้ หายกันไปไหนหมดแล้วนะแต่ว่าก็ดีเหมือนกันตอนนี้ชายก็อาจจะรอดแล้วก็ได้ นี่ทุกคนคิดว่าชายก็น่าจะรอดแล้วไหมน่ะถ้าคิดว่าชายก็รอดแล้วกดหนึ่งมาเลยนะชายก็ว่าชายก็รอดแล้วแน่นอน 100% ฮ่า <laughs> กันตอนนี้ชายก็ว่าชายก็รอกลับบ้านดีกว่าถ้าเราเป็นผู้รอดชีวิต ดูแล้ว ไม่มีใครมารับกลับแฮะ เชิญ ไม่มีใครรับกลับจริงๆโอ้ เอ๊ะทางนั้น บันนี่ยังตามยิงอะไรอยู่มันไม่มีอะไรแล้วบันนี่ ทุกอย่างสะดวกแล้ว มันได้หายไปจากเขาวงกตนี้แล้วนะ เอ๊ะบันนี่อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันหายไปแล้วจริงๆเพราะว่าจากที่ชัยก็สำรวจดูแล้วคือ ไม่มีแล้วจริงๆนะจากที่การสอดส่องเมื่อตะกี้ แต่หายไปได้ยังไงชัยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ แน่ชัดว่ามันหายไปแล้ว <laughs> นี่บันนี่มารอกลับบ้านบนหอคอยเร็ว อ้าว เอ๋ แต่เถอะ เอ๋หรือมันมีอะไรผูกติดกับบันนี่อยู่โอ้ เย้ยบันนี่เธอผนึกมาแล้วเหรอเธอได้ยินฉันไหม โอ้ เอ้า ไม่มีใครได้ยินชายเกิลเลยแฮะ เอ บันนี่โดดดึงดีใจอยู่ตัวเดียว ถ้าบันนี่ผนึกไปแล้วงั้นเดี๋ยวชายก็ลงไปหาก็ได้ โดดลงมาหาแล้วบันนี่ เชิบ เพิบ ให้ตายเถอะ เดินกลับทางเดิมเชิบเพิบ ในที่สุด ชึบเพิบเพิบต้องเดินวกกลับเขาวงกตเพื่อไปหาบันนี่ทางโน้นในที่สุดรอบนี้ก็ผลึกได้แบบ 100% ของจริง เดินวกกลับไปอีกหนึ่งรอบเชิบเพิบเพิบ นี่ทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะอยากให้ชายเกิลกับบันนี่หนีตัวอะไรในเขาวงกตอีกนะก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวพร้อมหนีเลยนะอุ๊ มันมีเสียงอะไรแฮะ มันมีเสียงอะไรอยู่แถวนี้ ชบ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 ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป เอ้ย ที่แท้ ยังมีมันอยู่นี่นา เจ้าปรสิต